สวิตช์พับกระจกอยู่นี่ มอเตอร์หมุน แต่ว่าไม่ทำงาน นะ ต้องมือช่วย เข้ามานิดนึง โอเค ผมกดพับนะตอนแรกมันพับไม่ได้เห็นไหมต้องใช้มือช่วยอันนี้ไม่ต้องแล้ว นี่ โอเคนะครับประมาณนี้นะ เรียบร้อยอ้าวเด้งถ้าเด้งอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราต้องตั้งกระจกใหม่ แล้วผมกดออโต้ขึ้นนะ เรียบร้อยไม่เด้งแล้วเห็นไหมครับ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนเฟืองกระจกนะเฟืองมอเตอร์กระจกเดี๋ยวต้องรื้อออกมาก่อนรถ Honda CR-V Gen 2 นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรถก่อนนะ
ขอขอบคุณบริษัท CS Auto Parts นะครับเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะเขาขายพวกเนี่ยเฟืองกระจกกลอนประตูนะครับ มอเตอร์ กระจกไฟฟ้านะครับมอเตอร์กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะเนี่ยกิฟต์ต่างๆเนี่ยเขามีนะครับสนใจอุปกรณ์นะครับสามารถสอบถามเขาได้เลยนะครับตามที่อยู่ด้านนี้ได้เลยครับ
นี่นะครับเป็นคันนี้นะ CRV Gen 2 พี่เขาบอกว่ากระจกมันพับไม่ได้นะครับเดี๋ยวขอผมดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราเทสกันก่อน นี่ครับออนกุญแจแล้วนะ สวิตช์พับกระจกอยู่นี่ มอเตอร์หมุน แต่ว่าไม่ทำงาน นะ ต้องมือช่วย เข้ามานิดนึง โอเคตอนนี้ คือผมคุยกับน้องร้าน CS Auto Parts นะครับเขาบอกว่าพี่นัท รุ่นนี้เฟืองไม่มีผมก็เลยไปหาในเน็ตดูนะครับว่ามันมีอันไหนบ้างแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะแกะมาดูก่อนนะว่าข้างในเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะส่งตัวอย่างให้น้องเขาดูนะว่ามันเปลี่ยนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มก่อนนะครับ น่าจะต้องถอด ชิ้นนี้เดี๋ยวดูก่อนนะถ้ามัน งัดตัวไอ้นี่ได้นะไอตัวปลั๊กได้นะผมก็จะถอดแค่นี้แหละแต่ถ้ามันงัดไม่ได้เราก็ต้องถอดตัวประตูออกมาด้วย เนี่ยครับถอดออกมาได้เลยนะค่อยๆดึงนะกิ๊บใหม่ด้วยเนี่ยเขาเปลี่ยนกิ๊บมาเนี่ย เบอร์8ครับ ไม่เห็นปลั๊กเลยอะปลั๊กน่าจะอยู่ลึกสงสัยจะต้องถอด มีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่ง นี่มีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งเห็นไหม นี่นะ ถอดระวังนะครับระวังดึงระวังดีๆนะไขน็อตตรงนี้ออกก่อน ตรงนี้ด้วยไหม ฝั่งนี้ก็น่าจะมีนะมองไม่เห็นเดี๋ยวลองไขดูก่อนนะ นี่น็อตยาวเฟ้ยอะ ข้างนี้มีไหม เจอละมีน็อตตรงนี้ด้วย มันดึงไม่ออกครับเมื่อกี้มันพยายามดึงแล้วรู้ไงว่ามันไม่ออก ตรงนี้มีน็อตอีก ในมือมันเนี่ย งัดฝามันออกก่อน มีน็อตอีก2ตัว คุยอะไรกับเธอ ฉันคุยกับคนดูฉันไม่ได้คุยกับเธอ <laughs> อ่ะ อันนี้ออก น็อตมีกิ๊บ3ที่ มีกิ๊บตัวใหญ่นี่อันนี้แกะยาก ต้องเอาไขควงกดแล้วดันนะครับ นี่ปลั๊กเขาอยู่ตรงนี้ยังไงเราก็ต้องถอดเห็นไหม เนี่ยปลั๊กเขาอยู่ตรงนี้ไงเราก็ต้องถอดยังไงเราต้องกดตรงนี้ออก นี่ ตรงนี้เป็นกิ๊บนะครับเดี๋ยวหาอะไรมางัดออกนะดึงออกอย่างเดียวเดี๋ยวมันหัก จริงๆแล้วเวลาเราทำพวกนี้เราควรจะยกกระจกขึ้นนะครับ ถ้ายกกระจกขึ้นอ่ะมันจะมีพื้นที่ให้เราล้วงเข้าไปได้ เดี๋ยวผมจะงัดตรงนี้ออกก่อนนะ นี่ แล้วก็ไขนี้ออกอันนี้เบอร์8เดี๋ยวเอาประแจเบอร์8กัน โอเค คลายหมด3ตัวคาตัวบนไว้ไม่เป็นไรนี่คาตัวบนไว้ นะตัวบนไว้สุดท้ายเนี่ยถอด2ตัวล่างก็ไม่หลุด เสร็จแล้วเราก็จับนี่นะแล้วเราก็ถอดตัวบนออก ปึ๊บ เดี๋ยวค่อยล้วง นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันครับข้างใน มา เรามาเริ่มแกะนะครับ น่าจะต้องถอดไอ้ยางอันนี้ออกก่อนนะ คัตเตอร์ อันนี้แกะได้นะอย่าตัดนะครับกิ๊บแบบนี้ไม่มีขายนะเราเขี่ยขาข้างหลังเขาออกแล้วเราถอดออกเพราะเดี๋ยวเราจะต้องถอดลูกยางสวมไปฝั่งนู้นนะ นี้มันรัดอย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะแกะไม่ได้ หาอะไรแหลมๆเขี่ยเอาเดี๋ยวหากัน นี่ แล้วอย่าลืมใส่คืนเขานะ เนี่ยนะ รูดอันนี้ให้สุดเลยครับเราจะได้ทำงานสะดวกขึ้น เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่มาลองดีกว่าเดี๋ยวไอ้แผ่นไอ้นี่ผมเสีย <laughs> เขอะหมดเดี๋ยวมันเลอะแผ่นนี้แล้วก็กิบเอาไปทำความสะอาดได้เลยตรงนี้มีน็อตอีกตัวนะครับ ทีนี้ชุดนี้หลุดแล้วอันนี้เอาออกก่อนเอาไว้กับกิฟเมื่อกี้ ไว้ไหนเราว่ากิฟอะนี่ไว้ด้วยกันก่อน ผมก็จะอย่างนี้นะอันไหน อันสุดท้ายไว้ขวาอันไหนอันถัดมาก็เรียงน็อตเข้ามาเรื่อยๆนะ เราจะได้ไม่ลืม ต่อไปก็คือชิ้นนี้ นี่น็อตนี้อีก3ตัวถอดขานี้ออกนะครับ อาการเนี่ยมันยังพอหมุนได้นะไม่รู้เป็นที่อะไรอาจจะเฟืองหลวมเหลิมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องขอแกะมาดูก่อน ไอ้รุ่น Honda รุ่นเก่าเนี่ยเวลาเราถอดอะ เอาเรื่องอยู่นะ เหมือนตอนที่ผมถอด Gen 7อะ โหด แผ่นกระจกครับเหมือนเดิมมันจะมีร่องให้กดใครบอกทำไมไม่ถ่ายให้เห็นมันมองไม่เห็นนะครับ เพราะนั้นเวลาคุณแกะคุณแงะแล้วคุณดูมันจะมีมุมอยู่ นี่ แทงเข้ามาปุ๊บมันมีร่องอยู่ตรงนี้นี่เป็นกิฟต์นี้เหมือนเดิมเลย นี่ครับ แผ่นกระจกหาที่วางไว้ดีๆนะหล่นแตกเสียตังค์อีกนะ ทีนี้เราก็ถอดชิ้นนี้ออก ถอดชิ้นนี้ออกมาจากข้างใน มาอันนี้ มีตรงไหนอีกว่า ติดตรงนี้ตรงนี้น่าจะมีน็อตด้วยมั้งมีไหม เนี่ยผมว่ามันน่าจะมีอะไรตรงนี้เนี่ยต้องถอดเปลือกหน้าออกหรือเปล่าไม่รู้ เปลือกหน้าก็ถอดไม่ได้ซีน เนี่ยน่าจะมีอะไรตรงเนี้ย แต่จริงถ้ามันตั้งตรงแบบนี้มันควรจะถอดได้เลยนะมันควรจะไม่มีอะไรตรงนี้แล้ว เดี๋ยวขอผม คอวยแป๊บนึง <laughs> แป๊บนึงขอเช็คก่อน ออกมาแล้ว ปัญหาคือมาติดกาวนะครับผมเลยไม่กล้างัดออกเพราะว่ามันเก่ากลัวมันจะแตกนะ ชิ้นนี้มันอยู่อย่างนี้ ติดอยู่อย่างนี้แล้วมันจะมีกาวแปะอยู่ตรงนี้ เรางัดจากข้างในนะครับ นี่เรางัดจากข้างในนะมันจะมีคู่นี้อันนึงแล้วก็อันล่างอันนึงเราแกะคู่บนก่อนเราไขควงอ่ะค่อยๆดันจากข้างในแทงจากข้างหลังเข้าไป มันจะแกะอันนี้ออกได้พอง้างออกมานิดนึงปุ๊บเอาไขควงแทงนี่อีกอันนึงแล้วมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะทีนี้มันก็จะอยู่ท่านี้ แล้วมันก็จะมีกาวอยู่ตรงนี้มันติดกาวอยู่ มันเลยเอาไม่ออก อ่ะพอหลุดออกงี้ปุ๊บ เราก็ดันกระจกดันลงมาอย่างนี้ เพราะมันจะมีมันล็อกหมุดอยู่ น่าจะเป็นแค่หมุดนะไม่น่าจะเป็นอย่างอื่น นี่ลงละจับแล้วกดลงมาอย่างนี้ ก็จะหลุดออกมาอย่างนี้เลย โอเค นะ อันนี้เราก็ไว้อย่างนี้ที่เหลือเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดเขานะครับถ้าขี้เกียจให้มันแบบว่าไม่อยากให้มันแบบว่ามันรกทำยากเงี้ยนะ ถอดแม่งถอดพินออกก็ได้แต่ผมว่าแนะนำว่าอย่าดีกว่าเพราะกว่าจะถอดพินกว่าจะมาสอยพินใหม่มันเสียเวลาเรา อันนี้เราก็ไว้อย่างนี้นะทีนี้เราจะมาถอดชุดนี้ออกนะครับ แลดูแล้วจะโหดนะถอดอันนี้ออกก่อน มันได้ไม่ขวางมือ ชุดสายไม่ได้ถอดได้ ดูดิ มันเป็นปลั๊กไงวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองถอดจากข้างล่างดูก่อนนะ นี่ <laughs> แกะไงเนี่ย ทำไมมันโหดอย่างนี้ เราต้องถอดสายไฟนี้ให้ได้ก่อนอะไม่งั้นมันก็จะทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ดูสิอันนี้ พยายามครอบมันออกมาอย่างนี้ ให้มันดึงสายไฟกลับมาข้างนี้ไหนดูสิ มีปลั๊กไหม ตัวปรับแม่งไม่มีปลั๊กด้วย อ่ะถ้างั้นก็ต้อง ห้อยสายไฟนี้ขึ้นไปช่วยนะครับให้มันลดระยะสายไฟเพื่อที่มันจะถอดนี้ได้ นี่ครับ เฟืองเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้ เนี่ยแม้แต่มอเตอร์อ่ะจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนยากเนี่ยถอดก็ถอดยากยากทุกอย่างเลยเนี่ย อะไรเสียมั้งวะเนี่ย เฟืองแม่งทด2ชั้นอ่ะ มิน่าล่ะน้องผมมันบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้ เดี๋ยวผมลองเอาไฟจี้ดูก่อนนะว่ามัน มอเตอร์มันวิ่งยังไงนะ เฟืองหมุนหลุดเลย ตัวนี้น่าจะรูดไอตัวเล็กเนี่ย นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอาตัวที่ผมสั่งมาใส่นะ ถ้าเป็นแค่ตัวนี้จบ อันนี้คือตัวที่เราสั่งมานะครับ ยาวกว่าด้วย คือแม่งไม่ใช่อ่ะ แม่งดูแล้วแม่งไม่ใช่อ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าน่าจะใส่คิดว่าน่าจะใส่กันได้นะยาวกว่านิดนึง นะเดี๋ยวขอเวอร์เนียวัดหน่อย เดี๋ยวผมจะลองใส่เฟืองอันที่สั่งมานะครับ น่าจะต้องถอดมอเตอร์มันถอยออกมาก่อนอ่ะ เพราะว่ามันกดไม่ลงเนี่ยแต่ตอนถอดระวังสายนะครับเขาบัดกรีไว้นะตรงเนี้ย มันไม่ได้แบบดึงได้อิสระนะ แต่ดูหน้าตาเฟืองมันก็ไม่ได้มีตัวไหนล้มนะครับผมว่าสงสัยตัวนี้น่าจะมีปัญหาที่ตัวหนอนอย่างเดียวเลย อันนี้ถอดขึ้นแล้ว ยกขึ้น โอ้ยโหดมาก จริง ผมว่า หาวิธีไขถอนมันออกเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเอาขึ้นมานะติดเยอะ ไขคืนก่อน เดี๋ยวลองดันเข้าไปเลยนะไม่รู้จะเข้าไหมนะ อาจจะต้องใช้ครีมช่วยหน่อย เพราะตัวนี้มันยังฟรีมันยังหมุนได้มันจะมีระยะให้หมุนอยู่เนี่ย ไอ้เฟืองตัวนี้มันมีระยะให้หมุนอยู่เราสามารถดันเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นชุดล็อกเฟืองนะครับถ้าเกิดเราถอดออกมาแล้วมันมีปัญหามันจะใส่คืนไม่ได้นะ นี้ เราปั่นเฟืองมาให้อยู่ซ้ายสุด นี่นะเราใช้มือหมุนเนี่ยปั่นเฟืองมาให้อยู่ซ้ายสุดให้มันมีระยะฟรีเข้าขวาได้นะครับ ปั่นเฟืองมาซ้ายสุดเสร็จแล้ว ดันตรงนี้เข้าครับ เดี๋ยวผมเอาครีมคอม้ามาบีบนะ เข้านี่แล้วนะเดี๋ยวผมลองหมุนดูนะ โอเค ตกลงแล้วตัวนี้รูด นะ ตัวนี้รูด เมื่อกี้ก็ลืมวัดแกนนะครับว่ารูเท่าไหร่แต่ตัวนี้รูด นะ เดี๋ยวผมจะส่งให้น้องร้าน CS ดูนะครับมันจะเป็นเฟืองหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ ใส่เข้าไปสุดเลยเดี๋ยวผมจะหล่อลื่นให้เขาหน่อยนะเอาสเปรย์พ่น ผมเอาไอ้ จาระบีขาวพ่นนะครับ แล้วก็นี่ เสร็จแล้วเราก็ครอบนี้คืนครับถามว่ายากไหมก็ไม่ยากเท่าไหร่ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายมาก <laughs> เราไม่ต้องแกะเยอะ นี่ครับ นี่แล้วเราก็ดึงสายนี้ลงนะครับ นี่ เท่านี้เรียบร้อย เดี๋ยวผมไขเก็บก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนขึ้นรถกันว่าเป็นยังไงนะ ผมกดพับนะตอนแรกมันพับไม่ได้เห็นไหมต้องใช้มือช่วยอันนี้ไม่ต้องแล้ว นี่ โอเคเนาะ เมื่อสักครู่เนี้ยผมถอดออก ผมถอดปลั๊กออกกระจกมันจะไม่ auto เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยดึงสองแก๊กเนี่ยเห็นไหมมันไม่ auto เห็นไหมวิธีนะครับอย่างนี้นะกดลงมาให้สุดก่อนตอนนี้มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมเรากดลงมาให้สุดก่อนแล้วกดลงค้างไว้3 วิ1 2 3แล้วก็ยกขึ้น เนี่ยยกขึ้นให้สุดครับ เราค้างไว้3 วินะครับ1 2 3ปล่อยครับแล้วเราลองกดดูอีกทีนะ auto แล้ว เห็นไหม นี่ยกขึ้น auto นะ โอเคนะครับประมาณนี้นะ เรียบร้อยอ้าวเด้งถ้าเด้งอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองเราต้องตั้งกระจกใหม่เมื่อกี้มันขึ้นไม่สุด เนี่ย มันงับขึ้นมาแล้วมันเด้งเห็นไหมแปลว่าเราตั้งกระจกไม่ตรงไม่เป็นไรครับเรายกขึ้นให้สุดก่อนเอาใหม่นะ ผมยกขึ้นมานะแล้วก็กระจกมันเปิดสุดไว้เนี่ยเดี๋ยวก่อนถอดเดี๋ยวขอผมยกกระจกขึ้นมาให้สุดก่อน ผมยกขึ้นมาให้สุดก่อนนะเราจะแก้ปัญหานะครับว่ากระจกมันขึ้นสุดแล้วมันเด้งลงเราจะทำยังไงนะตอนนี้มันขึ้นสุดแล้ว ผมจะปิดไฟปิดสวิตช์ก่อน แล้วก็ผมจะถอดปลั๊กออกนะครับเพื่อให้มันไม่ออโต้นะเพื่อเราจะล้างค่าเขานะ เดี๋ยวผมถอดนี้ออกแป๊บหนึ่ง ยกขึ้นครับ โอเคนะ ไขกุญแจสักทีหนึ่ง ให้รถมันรู้ว่าเฮ้ยกูถอดปลั๊กออกนะอะไรเงี้ย เสร็จแล้ว ผมก็จะใส่สวิตช์คืนนะ ใส่ปลั๊กคืน ตอนนี้มันจะไม่ออโต้แล้ว เดี๋ยวเราจะลองเซตกระจกใหม่นะครับอย่างที่เคยทำนะ on กุญแจครับ นี่นะ ยกสวิตช์ออโต้ สวิตช์ออโต้กดลงค้างให้สุดนะครับตอนนี้กระจกต้องเต็มแผ่นขึ้นมาอย่างนี้นะไม่คาอยู่นะ ผมกดลงค้างไว้นะครับ กดลงมา2แก๊กมันจะมี2แก๊กเรากดลงมา2แก๊กนับ1 2 3ปล่อยครับแล้วยกขึ้น ขึ้น2แก๊กนะไม่ได้แก๊กเดียวนะ เอานับ1 2 3ปล่อยครับ อ่ะลองครับดูนะผมกด auto ลงนะ อ่ะแล้วผมกด auto ขึ้นนะ เรียบร้อยไม่เด้งแล้วเห็นไหมครับ นี่แหละวิธีการตั้งกระจกนะก็จะประมาณนี้ครับ